ผมเจอคำถามมาธุรกิจอะไรลงทุนน้อยแต่ว่ารายได้มาก ก็เลยกลัวขอคิดดูก่อนครับ รายได้มากแน่นอน เพราะว่าทำมากคุณได้มาก คุณไม่ทำเลย คุณไม่มีรายได้นะจ๊ะ ฟังก่อนนะ วันนี้เรามาทำงานนะจ๊ะ คุณทำงานเยอะ คุณทุ่มเท คุณลงมือทำเยอะ คุณได้เยอะ ไม่ใช่ลงเงินเยอะนะทำงานนะคะทำงาน ดังนั้นเราเปิดโอกาสให้คุณเข้ามาเรียนรู้นะคะ ลงทุนน้อยเพื่อให้ทุกคนคนไทยที่มีเฉลี่ยรายได้ไม่เยอะเนี่ยเขาจับต้องได้ อันนี้คือเจตนาหลักของบริษัทของบอสเตเองที่เป็นเจ้าของโครงการนี้นะคะ แต่หนึ่งลงทุนเป็นศูนย์ท่านอย่าบอกว่าน้อยเลย ท่านอะไม่ได้ลงทุนเลยดีกว่านะ เพราะเงินที่ท่านสมัครเข้ามาเปิดสิทธิ์เข้ามาเนี่ย เราคืนให้ท่านเนี่ย ครบถ้วนมากกว่าอีกนะคะ ส่วนรายได้ที่จะเกิดขึ้นขึ้นอยู่กับความสามารถและความตั้งใจทำงานของท่าน ถ้าท่านไม่ทำอะไรเลย ท่านไม่มีรายได้อย่างแน่นอน ท่านอย่าบอกว่าลงทุนน้อยแล้วได้เงินมาก ไม่ใช่ ถ้าท่านไม่ทำงานท่านก็ไม่ได้นะจ๊ะ